เออหกสิบบาทวายยาวมาจังหวะนี้สองตัวสามร้อยสามสิบ นั่นแหละพันเจ็ดหกสิบบาทคูณห้าเข้าไปสิบห้าบาทวายมารอแล้วจังหวะนี้ตัวบนเหยียบลงมาเป็นฝูงอีกเก้าพันห้าหมื่นสี่พันบาท แตกไปแล้วครับห้าหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วทุกคน
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชา กรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวัสดีสวัสดีมิตรสหายสายปั้นทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ขุมทรัพย์แห่ง Attack กันอีกแล้วนะ วันนี้เรามาด้วยทุน หนึ่งพัน บาทนะทุกคน ก็เลยนะครับ bet ละห้าสิบแล้วตานี้แล้วก็หมุนกันได้เลย นี่ร้อยสามสิบมาแล้วยังไงคูณสอง ไม่มีตัวเชื่อมเลยไปกันต่อยาวๆเลยคืนนี้ โห สองจุดห้า ถือว่าเกลือนะเนี่ยจริงๆ เออนั่นแหละมาแล้วยังไงจังหวะนี้ scatter สามตัวขออีกตัวได้ไหมอะ อีกตัวนึงเออวายมาแทนเชื่อมไปเป็นฝูงนั่นแหละทุกคน scatter ต้องหล่นให้ผมแล้วแหละจังหวะนี้หล่นไหมหล่นไหมเออนั่นแหละ scatter สี่ตัวไปลุ้นฟรีสิบรอบทุกคนไปกันเลย ยังไงยังไงยังไงเริ่มเลย bet แรก bet แรกยังไง เจสิบห้าบาทสิบคูณสี่ไปแล้วไม่มีตัวเชื่อมเลย หกสิบไปแล้วจังหวะนี้ยังไงมาอีกแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบวายมาสองตัวแปดสิบบาท อีกสองตัวแล้วเชื่อมเป็นหกร้อยนั่นแหละยังไงจังหวะนี้คูณสิบสองแตกไปก่อน หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบบาทนะทุกคนโอ้โห สำหรับใครที่อยากเล่นตามผมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะ ใครมีสูตรหรือเทคนิคการเล่นอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะทุกคน เอออีกสี่รอบอีกสามรอบเว้ยทุกคนนั่นแหละยี่สิบมาสองร้อยสี่สิบแล้วมีตัวไหมมีตัวพันหนึ่งเก้าสิบ ยังไงการเก้าสิบบาทแล้วพันสี่อีกแล้วคูณสิบแปดแล้วโอ้โหแตกไปก่อนเลย สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบนะทุกคนโอ้โหเหลือจะเชื่อจริงๆไปกันต่อ ยังไง ยังไงดีเออรอบสุดท้ายเกลือไหม อือหือหกเก้าร้อยคูณยี่สิบเข้าไปพันห้าสามร้อยแล้วเป็นจังหวะนี้ยังไง ห้าสิบเออสองร้อยสี่สิบห้าพันเจ็ดหกสิบยังไงล่ะยังไงล่ะนั่นแหละ แตกไปก่อนเลย เจ็ดพันสิบห้า บาทนะทุกคนโอ้โห รางวัลทั้งหมดแตกไปทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะทุกคน ไปกันต่อเลยครับขออนุญาต ขยับเบ็ดไปเป็นหนึ่งร้อยแล้วกันหมุนเลย ยังไงตาแรกยังไงสิบมา คูณสองเข้าไปแล้วเออสองร้อยยี่สิบแล้ว เออนั่นแหละคูณหนึ่งมาเองคูณสองมาไหมไม่มีตัวเชื่อมเลยทุกคน โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย นั่นแหละสี่ร้อยห้าบาทเหยียบลงมา โอ้โหวายเชื่อมหกสิบจังหวะนี้คูณสามแล้วไม่มีตัวเชื่อมอีกแล้วทุกคนโอ้โหน่าเสียดายจริงๆ เออเก้าสิบ เออหกสิบบาทวายยาวมาจังหวะนี้สองตัวสามร้อยสามสิบ นั่นแหละพันเจ็ดหกสิบบาทคูณห้าเข้าไปสิบห้าบาทวายมารอแล้วจังหวะนี้ตัวบนเหยียบลงมาเป็นฝูงอีกเก้าพันห้าหมื่นสี่พันบาท แตกไปแล้วครับห้าหมื่นหกพัน เก้าร้อยเก้าสิบบาทแล้วทุกคนโอ้โห สำหรับวันนี้นะครับผมเล่นได้เยอะเกินทุนมามากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ